ทางด้านจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ จัดอบรมวิทยากรปั้นโอ่งซีเมนต์รวมใจสู้ภัยแล้ง ที่ศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร นายธานีธัญญาโชติ ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานเปิดการฝึกอบรม การเป็นวิทยากรปั้นโอ่งซีเมนต์รวมใจสู้ภัยแล้ง สืบเนื่องจากนโยบายท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร ที่ให้ความสำคัญในการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคในช่วงฤดูแล้ง เพื่อให้มีภาชนะไว้สำหรับเก็บกักน้ำ จึงได้มอบหมายให้ศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร สำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น และสำนักงานธกส.กำแพงเพชร ดำเนินการจัดการฝึกอบรมการเป็นวิทยากร ปั้นโอ่งซีเมนต์ขึ้น ซึ่งเมื่อจบการอบรมแล้วสามารถนำไปขยายผลในหมู่บ้าน และตำบลของตนเองได้ โดยธกส.กำแพงเพชรได้สนับสนุนงบประมาณในการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ในการปั้นโอ่งให้กับชุมชน เพื่อให้คนในชุมชนได้ร่วมแรงร่วมใจ มีความสมัครสมานสามัคคีร่วมปั้นโอ่ง ซึ่งจะทำให้ชุมชนที่ประสบปัญหาภัยแล้ง ได้มีโอ่งน้ำซีเมนต์เพื่อกักเก็บน้ำไว้อุปโภคบริโภค ในช่วงฤดูแล้ง หมู่บ้านละ 20 ใบ เพื่อเป็นการบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนค่ะ